สวัสดีครับผมนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับนะครับ มาพบกับอาจารย์นะครับในช่วงเย็นๆนะครับ ก่อนที่จะไปหาข้าวหาปลาทานนะครับนะฮะ พอดีได้มาเห็น นะครับ วิดีโอนะครับที่ลุงพลแล้วก็ลุงหว่างแล้วก็คณะนะครับได้เดินทางไป ที่พม พมคืออะไรนะครับพมคือหน่วยงานหนึ่งนะครับของรัฐนะครับ ในกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ นะครับถ้าพมจก็อยู่ที่ว่ากระจายกันออกไปว่า อยู่ในจังหวัดไหนนะครับผมนะครับ เป็นหน่วยงาน ทางราชการนะครับประเภทกระทรวงมหาดของกระทรวงของไทยนะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับพัฒนาสังคมนะครับแล้วก็สร้างความเป็นธรรม และความเสมอภาคในสังคมนะครับแล้วก็ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพและความมั่นคงในชีวิต สถาบันครอบครัวสังและชุมชนนะครับพมเรียกสั้นๆว่าพมนะครับก็คือพัฒนา นะครับพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี่แหละครับนะฮะ ซึ่งก็มี วันนี้ทั้งวันก็มีน้องนาทีนะครับ ก็ได้ ได้นำหลักฐานต่างๆไปเข้าพบ นะครับก็มีภาพประกอบว่าไม่ใช่ไม่ใช่คอนเทนต์นะ ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับไปจริงๆนะครับ นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมอ่านก่อนเนาะ คุณอรุณีครับผมนะสวัสดีครับคุณพรทิพย์นะครับคุณดุษณีนะครับคุณ อ่าปลาย ปลายฟ้านะครับผมนะครับ คุณดุษฎีขอบคุณมากครับแต่ภาพภาพมันไม่ขึ้นตอนนี้ภาพ ภาพสติ๊กเกอร์ต่างๆมัน บางครั้งก็มีปัญหา ส่งแล้วมันภาพไม่ขึ้นนะฮะ ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะนะครับแอดโอ๊ตครับสวัสดีครับผมนะครับคุณลักษณ์นะครับคุณเทียนประภานะครับคุณภาษาจีนนะครับผมสวัสดีครับ นะฮะคุณดุษฎีบอกว่าติดด่านค่ะอาจารย์นะนะครับก็ นะครับให้ตำรวจตรวจก่อนนะฮะ <laughs> นะฮะขอบคุณมากนะครับนะฮะ ขอบคุณแอดโอ๊ตครับนะครับแอดปุ้ยครับผมนะสวัสดีครับคุณสวัสดิ์บัวเงินนะครับนะฮะ อ่านะครับแล้วก็คุณ อ่าอะไรนะ ชื่ออะไรเนาะ พยายามจะพูดให้ออกเสียงเป็นภาษาไทยนะ สาม สามทวมเหรอ สมทวม <laughs> อ่านผิดเข้าไปนะ เออนะพยายามจะ พยายามจะสะกดนะครับ สันตานะครับ ดิฉันติดด่านติดตามอาจารย์ตลอดค่ะขอบคุณมากครับนะครับ ขออภัยอาจจะอ่านไม่ถูกนะครับ คุณทวีครับผมสวัสดีครับนะครับ คุณวิลาคุณ วิไรพรนะสวัสดีนะครับผมนะครับ คุณเทพบุตรสุทธิรักษ์ครับสวัสดีครับผมนะครับ นะครับ คุณจอยสิริสวัสดีครับผมนะครับขอบคุณมากครับคุณเทพบุตรนะอ่านไปแล้วเนาะคุณวราพรนะครับ คุณ กันกมลสตอรี่นะครับสวัสดีนะครับผมนะครับขอบคุณทุกสติ๊กเกอร์นะครับขอบคุณทุกสติ๊กเกอร์นะครับคุณรักบอกว่าสู้ๆนะครับผมนะครับ สวัสดีครับบ่าวเนาะครับพี่เนาะนะครับ channel นะครับนะสวัสดีครับอาจารย์เป็นไงบ้างเนาะสบายดีนะครับบ่าวบ่าวเนาะเนาะนะครับผมนะครับ ฝากนะติดตามบ่าวเนาะนะครับดูบ่าวเนาะนะครับ คุณคำคูณหนึ่งเก้าสี่นะครับนะครับทวินนะครับสวัสดีครับอาจารย์พิรชัชสวัสดีนะครับผมนะครับ คุณ fc พต วีโวครับสวัสดีครับผมคุณดุษฎีสวัสดีครับ คุณเกษินีสวัสดีนะครับผมนะครับคุณน้ำครับคุณ fc พตวีโวคุณแก่วัดเจสวัสดีครับเป็นไงเป็นยังไงบ้างเนาะ คนแก่นี่จะอยู่ที่ มหาชัยมหาชัยนะ ร้อนหรือเปล่าเนาะมหาชัยนะครับ คุณดวงเดือน fc พตนะขอบคุณมากครับนะครับ โอเคนะครับ ทักทายพอหอมปากหอมคอนะครับแล้วแล้วก็ค่อยว่ากันนะขอบคุณมากคุณเชอริวก็มานะครับข้างล่างโอ้โหเมื่อกี้ผมนึกว่า มันสุดแล้วนะครับ คุณเชอริวครับสวัสดีครับอาจารย์มีมีอะไรจัดไปค่ะเข้ามาให้กำลังใจขอบคุณมากครับนะฮะ คุณซียูอเกนนะครับคุณซียูนะฮะขอบคุณมากครับ คุณดวงเดือน fc พตนะอาจารย์คะตอนนี้สระบุรีฝนตกหนักโอ้เห็นไหม <laughs> แต่มันก็ครึ้มๆนะ นะครับคืนนี้จะตกหรือเปล่าเนาะนะครับเพราะว่าเข้าฤดูฝนแล้วเขาบอกว่าฝนจะตกทั่วเมืองไทย ไปไหนพกร่มไปด้วยนะครับผมนะครับ <laughs> โอ้นะอิจฉาสระบุรีนะครับฝนตกหนักโอ้โหอย่าเป็นลมอย่าเป็นลมเนาะอย่าลมเยอะอย่าลมแรงนะ มันมีข่าว อยู่จังหวัดหนึ่งครับเรียกว่าขอเป็นข่าวที่สลดมากนะครับ ลมแรงแล้วก็คนอยู่ในบ้านเหมือนจะหลบฝนใช่ไหมฮะแล้วก็พังมา จนมีผู้เสียชีวิตนะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยเนาะนะ คุณปิ่นทวนครับสวัสดีครับคุณรัต คุณรัฐา นะครับ คุณบุญชวนนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับคุณสโน่นะสวัสดีครับอาจารย์และแอดมินนะครับผมนะครับคุณขวัญทิพย์สวัสดีครับ นะครับเดี๋ยวนี้สติ๊กเกอร์บางอย่างมันมันไม่ขึ้นภาพเนาะ มันหมดอายุหรือเปล่าไม่รู้คุณอาลีครับคุณสิริออนนะครับผมสวัสดีครับ คุณคนชัยภูมิคุณน้ำค้างทะเลทรายโอ้โห ชื่อนะสุดยอดเลยนะฮะน้ำค้างทะเลทรายนะครับ คุณแก่บอกว่าอากาศร้อนมากครับวันนี้สี่สิบสองโอ้ยมหาชัยนะ นะครับ นะฮะ คุณอาจ คุณอันอาจหารคุณอ้นอาจหารนะครับ นะครับ โอเคขอบคุณมากครับนะครับ อ่ะเรามาพูดกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ มีคลิปจะให้ฟังคลิปลุงพลแล้วก็ลุงหว่างนะครับที่ไปพมนะครับพมคือนะครับ การพัฒนาสังคมและมนุษย์นะครับของจังหวัดนะ บางคนมีคำถามว่า ทำไมไปไปเพราะอะไรทำไมถึงไปนะครับน่าจะมีคำถามนี้ว่า หน่วยงานของรัฐ ทุกที่ตอนนี้เขาร้องลุงพลทุก ทุกหน่วยงานของรัฐละมั้ง เขามีคนร้องลุงพลทุกหน่วยงานของรัฐหรือยังครับเนี่ยกรมป่าไม้กรมปศุสัตว์ร้องยัง กรม กรมประมงร้องยัง นะฮะ กรมพัฒนามนุษย์ร้องแล้วมายื่นแล้ว กรม ส่วนของ วัฒนธรรม นะครับ ก็ร้องแล้ว ร้องเกือบหมดแล้ว เจ้าหน้าที่ของรัฐตอนนี้ในสกลนครน่าจะ เรียกว่า มีสถิติกันหมดแล้วนะครับว่ามีคนมาร้องเรียน ในสกลมีคนร้องเรียนคนเดียว มั้งมากที่สุด ทุกหน่วยงานของรัฐนะครับก็คือลุงพล นะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะนะครับคำถามนะครับ ก่อนที่จะตอบนะครับให้ฟังดีๆต่อไปนี้นะครับลุงพลกับ ลุงหว่างนะครับลุงลุงพลบอกว่าตอนนี้ แสงไปอยู่ที่ลุงหว่างเยอะๆนะนะจะได้ ในมุมมองว่าทุกคนจะได้ นะเป็นกำลังใจลุงหว่างนะครับ ผมเคยพูดแล้วว่าเรื่องนี้ หลักฐานบุคพยานบุคคลอยู่ฝั่งลุงพลหมด อีกคนหนึ่งคลิปสั้นๆมาอาศัยคลิปเขาด้วย มาอาศัยคลิปเขาก็น่าอายอยู่แล้วครับมาบันทึกคลิปของเขาไปก็น่าอายอยู่แล้ว เล่นมัน ละเมิดลิขสิทธิ์ดีไหมเนี่ย นะครับ ดังนั้นในเรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่มีการเรียก เจ้าหน้าที่ยังไม่เรียกนะครับเพราะว่าฟังจาก น้องนาทีเขาบอกว่าต่อไปเนี้ย เพราะว่าถ้ามีเรื่องใดๆที่มันจะร้องเรียนลุงพลเรื่องอะไรเนี่ยมันจะต้องมาไลฟ์สด เมื่อมาไลฟ์สดแล้วเรียกว่าพวกเราฝั่งลุงพลก็มีหูมีตาอยู่ทุกที่ นะครับ ก็จะได้ก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ มันร้องตรงไหนมันทำอะไรคล้ายๆที่ปปสปปส คล้ายๆที่ปปส การมีหลักฐานพร้อมนี่หมายถึงว่าคนจริง ทำหน้าที่พลเมืองดี ไม่ต้องมาบอกว่าเดี๋ยวผมไปรอหาหลักฐานก่อนรวบรวมหลักฐานคือคนจริง มีหลักฐานพร้อมเสมอแสดงว่าคนจริงนะครับ นะครับไม่มีการจะใช้หัวใช้สมอง หาหลักฐานเท็จเพื่อจะไปคุยกันว่าเราจะเอาหลักฐานเท็จอะไรอะไรนะ ลุงพลเหมือนปเหมือนปปง ไปร้องปปงเสร็จไม่นานนักก็ไปให้หลักฐานเลย อ่าอยากได้อะไรเพิ่มบอกมา อันนี้เหมือนกัน พอมันบอกว่ามันจะร้องมันก็ไปยื่นเลย ง่ายๆครับ คนคนนี้ไม่รู้ใครนะ เวลาเขาจะทำอะไรเขาไม่ได้มีหลักฐานอะไรมากหรอก นะครับเขาก็ มีคลิปแค่นั้น สั้นๆเขาก็เอาไปเลยเอาไปร้องเรียน นะฮะ อย่างฮาเลยนะครับ แต่ว่าการร้องเรียนน่ะ รู้แต่ว่าน่าจะมีคลิปเท่านั้นที่มีลุงพลอยู่ในนั้นแล้วก็ลุงหว่างแล้วก็เด็ก แต่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาร้องเรียนอะไรบ้าง ดังนั้นลุงพลก็เลย นะครับ นำเท่าที่มี นะครับ เพราะว่าในครั้งนั้น การมาอยู่รวมกันไม่ใช่ว่าไปอยู่ที่หนึ่งที่ใดนะครับแล้วก็การสมัครใจการ ทำหน้าที่หรือนะครับ ให้มา อยู่ด้วยแล้วก็เพื่อจะได้สร้างรายได้นะครับแล้วก็ช่วยกันทำงาน เป็นครอบครัวใหญ่ ทุกอย่างอย่างเงี้ยก็อาจจะแล้วก็ ลุงหว่างพ่อของเด็กก็อยู่ในนั้น คือ ชุมชน ชุมชน ที่หนึ่งที่ใดต้องเต็มไปด้วยความรักความสมัครสมานสามัคคี แต่ใครไม่รู้ครับมานั่งมอนิเตอร์เพื่อจะทำลายเขาอยู่ต่างประเทศก็มีจะมานั่งแต่ทำลายแสดงว่าคนพวกนี้ ไม่มีชุมชนในหัวใจ คนพวกนี้ไม่มีชุมชนในหัวใจเขาไม่เคยอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยความรักเขาไม่เคยอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยความเอื้ออาทรเขาไม่เต็มเขาไม่เคย สัมผัสในการสังคมที่ช่วยกันทำมาหากิน พึ่งพาอาศัยกันพวกนี้ไม่เคยสัมผัสสังคมแบบนี้อยู่โดดเดี่ยวจิตใจว้าวุ่น ก็จะเต็มไปด้วยคนมีราคะเต็มที่ครับ ก็คือ ราคะกล้า มักโกรธฟุ้งซ่าน คำนี้คำพุทธเจ้านะครับ ราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งฟุ้งซ่าน ใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับไม่ใช่แค่คนนั้นนะครับทุกคนนะครับยิ่งอยู่คนเดียวถ้าไม่มีธรรม ธรรมะในหัวใจเนี่ยคุณจะราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน นะครับ อันนี้ แน่นอน ฟุ้งซ่านไปวันๆตื่นมาก็ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านฟุ้งซ่าน นะครับ ดังนั้นการไปของลุงพลเนี่ยก็คือ ไปให้ อ่ามัน มีการแซวนะเพราะว่าลุงหว่างก็บอกว่ามาให้ปากคำบอกไม่ใช่มาให้ข้อมูล เรื่องมันยังไม่ เขายังไม่ได้พิจารณาอะไรเลย แต่มีคนมาร้อง พร้อมกับ พร้อมกับคลิปคลิปคลิปหนึ่ง ในลักษณะของการดูดคลิป นะครับ เข้าข่ายของการละเมิดละเมิดหรือเปล่า นะครับถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นไปตามนั้น แล้วไปสมมุติว่าเขาไปบอกว่าเด็กถูก ถูกทำทารุณกรรมสมมุตินะถูกทำทารุณกรรมถูกตีถูกร้องไห้สลดหดหู่เด็กรู้สึกว่ามีความกดดันสลดหดหู่สมมุตินะร้องไห้ แล้วถ้ามีหลักฐานทั้งหมดทั้งบุคคลพยานบุคคลเต็มไปหมดว่าไม่มีการร้องไห้ ก็จะกลายเป็นว่า พยายามที่จะมา เขาเรียกว่าโกหก โกหก เพื่อจะให้บุคคลอื่นเพื่อจะให้ มีความผิด เพื่อจะให้เข้า เข้าคำว่า ละเมิดสิทธิเด็ก ทำให้เด็กร้องไห้ ตีเด็กหรือว่าอะไรเด็กก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมีทั่วประเทศครับ มีทั่วประเทศ นะฮะในลักษณะแบบนี้การหยอกล้อกันบางทีพ่อแม่ หรือบางทีไม่ใช่พ่อแม่ก็ รังแกเด็กอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งมันมันเป็นเรื่องไม่ดีแต่เรื่องนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ รับรองว่า เรื่องนี้ พอเห็นข้อมูลพอเห็นผู้เกี่ยวข้อง นะครับพอเห็น คนที่ อยู่ในภาพ สู้ว่าคนแคปไปแล้วมันมีภาพใครอยู่ในภาพ นะครับ มันกลายเป็นว่าละเมิด สิทธิมนุษยชนไหมเอาภาพเหล่านั้นไปประจานให้เกิดความเสียหาย ให้เกิดความเสียหาย แล้วก็ไปแปลความผิดแปลความแบบเด็กไม่ใช่แปลความแบบผู้ใหญ่ แล้วก็ การแปลแปลร้อยครั้งมันก็บอกว่าลุงพลเลวลุงพลชั่วแหละครับเพราะว่าคนแปลคือคนที่ประกาศว่า จะตามจัดการลาวีลุงพลตลอดชีวิตเนี่ย ให้ลุงพลแคปเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับที่มีมีคำพูดว่าจะตามจัดการลุงพลตลอดชีวิตเนี่ยหรือตลอดไปเนี่ย เอา เรื่องนี้ไปด้วยนะลุงพลนะใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ เอาไว้นำเสนอข้าราชการทั้งหมดในอนาคตที่จะมีคนไปร้องเรียนไม่ว่าทุกหน่วยงานเนี่ย ให้เอาแคปชั่นนี้ไปด้วยนะครับว่าจะตามราวีลุงพลทุกเรื่องทุกตลอดไปเนี่ยมันมีใครบางคนหล่นความเห็นหล่นคำพูดไว้ เก็บไว้เลยเรื่องนี้ จะได้รู้ว่าทำไม ลุงพลจะต้องมาร้องเรียนว่าเขาถูกละเมิดเขาถูกกลั่นแกล้งเขาถูก ทำให้ต้อง มีความทุกข์ใจทุกข์กายทุกข์ใจ แบบนี้นะฮะ เซฟด่วนเลยนะฮะเรื่องนั้นนะ นั่นคือเป็นการบ่งบอกว่าสัมพันธภาพสองคนนี้มีปัญหากัน เกลียดกันเป็นปฏิปักษ์ในภาษากฎหมายเรียกว่าปฏิปักษ์ นะครับ นะปฏิปักษ์เนี่ยคืออะไร ความหมายของคำว่าปฏิเป็นปฏิปักษ์ต่อกันในกฎหมายเนี่ยนะครับ มิได้บัญญัติเฉพาะการพิจารณาถ้อยคำดังกล่าวจึงต้องพิจารณาถ้อยคำที่กำหนดไว้ในพจนานุกรมด้วยในฉบับ ราชบัณฑิตยสถานพศสองห้า สี่สองนะครับ ซึ่งหมายถึงเป็นฝ่ายตรงข้ามเป็นข้าศึกเป็นศัตรูจึงมีลักษณะพฤติกรรมที่แสดงออก เป็นศัตรูมุ่งร้ายต่อกัน นั่นความหมายของคำว่าดังกล่าวเนี่ยเป็นไปในลักษณะของ นามธรรมนะครับ การวินิจฉัยและการพิสูจน์ได้นั้นน่ะ ต้องถือหลักการของการกระทำที่แสดงออกมาภายนอกในเครื่องชี้ถึงสภาพจิตใจของผู้กระทำ ของการกระทำหรือแสดงออก ย่อมบอกเจตนาของผู้กระทำดังนั้นการพิจารณาว่าสมาชิกคนใดมีพฤติกรรมเป็นปฏิปักษ์หรือไม่ จึงต้องใช้การแสดงออกต่อผู้อื่นในลักษณะเป็นเครื่องชี้วัดว่ามีลักษณะและพฤติกรรมที่แสดงออกเป็นศัตรูมุ่งร้ายต่อกันหรือไม่ หากการกระทำและหรือการแสดงออกใน ทางปฏิปักษ์ที่ปรากฏต่อสาธารณชน หรือต่อบุคคลที่สาม เป็นไปตามพฤติกรรมดังกล่าวย่อมแสดงให้เห็นความเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ดังนั้นรวบรวม สิ่งที่เขา ยื่น ร้องเรียน กล่าวโทษ ลุงพลทั้งหมด รวบรวมหลักฐานทั้งหมดลุงพลฝากครับ จำเป็นแล้วล่ะครับที่จะต้องรวบรวมผลงานคนคนนี้ไว้ และ ไปบันทึกเสียงของเขาเคยพูดไว้ ผมเคยได้ยินอยู่ หรือมีคนพูดไว้ว่าเขาแสดงเจตนารมณ์เลยว่าเขาจะตาม ตามอะไรไม่รู้นะครับ ตลอดไป นี่เข้าขั้นปฏิปักษ์เป็นศัตรูประกาศเป็นศัตรูใช่ไหมฮะใครเห็นใครได้ยินครับกดหนึ่งฮะ เขาประกาศเป็นศัตรูคือปฏิปักษ์ ดังนั้นถ้ามีเรื่องนี้เอาไว้ในการพิจารณาคดีทุกเรื่องครับ ผมว่าจะเป็นประโยชน์ต่อลุงพลทำไมลุงพลจึงถูก กลั่นแกล้งทำไมลุงพลจึงถูกคนเหล่านี้พยายามที่จะทำลายทุกวิถีทาง นี่คือปฏิปักษ์ นะฮะอันหมายความว่า คนเป็นฝ่ายตรงข้ามถึงขนาดไม่ใช่ข้าศึกเพราะไม่ใช่คนต่างชาติ ที่จะต้องมาลบกันแต่เป็นศัตรู เป็นศัตรู เป็นศัตรูที่มุ่งร้ายต่อกันแสดงการมุ่งร้ายมาดร้ายมุ่งร้ายมาดร้ายต่อลุงพลป้าแตน ดังนั้นผมเชื่อว่าหลักฐานนี้เวลาจะแสดงอย่างไรเสียเนี่ย ผมเชื่อว่า มีประโยชน์ไม่มากก็น้อย มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับปฏิปักษ์แสดงเขาแสดงตัวเป็นปฏิปักษ์เต็มรูปแบบ นะฮะ ปฏิปักษ์มันจะร้ายกว่าอรินะอริมันเป็นคำทั่วไปครับถ้าปฏิปักษ์ก็คือยังไงเสียก็เข้ากันไม่ได้ ต้องทำลายกันจนย่อยยับ เรียกว่าปฏิปักษ์ นะครับ ดังนั้นผมเห็นหลายอย่างและสงสารลุงพลสงสารป้าแตน ทางทางธรรมเนี่ยทางธรรมเรียกว่าเป็นผู้ผูกเวรจองเวร หรือภาษาเดิมทีเราเรียกว่า เจ้ากรรมนายเวร มันไม่เป็นเจ้ากรรมลุงพลหรอกแต่มันกำลังเห็นผิดมันก็เลยมาผูกเวรจองเวร ลุงพล มีอิทธิพลเหนือกว่าเขาลุงพลมีความดีมากกว่าเขา นะครับชัดเจนนะฮะอยากบอกเรื่องนี้ไปถึง ลุงพลด้วย เพราะลุงพลไม่ได้ ตามลาวีลุงพลไม่เคยที่จะ ลุงพลเหมือนตอนนี้ ตามแก้ลุงพลพูดนะครับบอกว่าอ้าวเราก็เป็นนักร้องแล้วกัน เมื่อมีนักร้องมีต้นฉบับเราก็จะมาร้องแก้ทุกต่อไปจะร้องแก้นี่ลุงพลเปรียบ เมื่อมีนักร้องต้นฉบับมาร้องแล้วเนี่ยเขาก็จะตามร้องแก้ไปตลอดต่อไปนี้ นะครับ ข้อมูลฉับไว บางทีมันจะทำให้พนักงานหรือเจ้าหน้าที่รัฐได้เห็นเจตนารมณ์ ของคนหนึ่งคนใดแล้วก็ทุกครั้งที่จะไปทุกจุดเนี่ย ให้ลุงพลเอาเทปเอาอะไรเหตุผลหลักฐานเป็นปึ้งๆเนี่ย ว่าคนนี้ ทำแบบนี้กับลุงพลกี่ครั้งกี่คราว เขาพูดแบบนี้เรียกว่าแกะคำมาเลยแกะคำมาเลยเขาพูดแบบนี้กับลุงพล ให้เจ้าหน้าที่รัฐเห็น นะครับ อย่างนี้ไม่ไหวฮะ เพราะว่า ชาวบ้านก็ต้องทำมาหากินก็ไม่ต้องมันพยายามมาทำให้ ให้เสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียโอกาสต่างๆในการทำมาหากิน ถ้ามันมีทางได้ ลุงพลเนี่ยต้องทำมาหากินต่างๆมากมายเป็นรายได้แต่ละวันมากมายในการทำ มันทำให้เหมือนพยายามจะทำให้ลุงพลเสียเวลาเวลาต้องมา ไปนู่นไปนี่ตามที่มันร้องเรียนเนี่ยลองปรึกษาผู้ใหญ่หรือคนที่มีความส่วนสำคัญว่าเรื่องนี้ มันมีช่องทางบ้างไหม เอ้ยลุงพลมาเจอคนโรคจิตหรือเปล่า ลุงพลมาเจอคณะบุคคลเป็นโรคจิตหรือเปล่า